พร้อมด้วยคนใช้
คนมา ใครมา
นี่ วันนี้น่ะจะมาโอ้เหมือนทุกๆวันไม่ได้นะทำให้มันเข้มแข็งด้วย
องค์หญิงไหมคะหม่อมฉันว่าหม่อมฉันไม่ซ้อมไม่ได้หรอเพคะ
ไม่ซ้อม
หม่อมฉันเห็นปลายดาบหม่อมฉันก็เสียวเวอแล้วนะเพคะ องค์หญิง
ไม่ได้ ตั้งใจด้วยนะวันนี้
แหมดำทั้งคู่เลยนะ
โอ้โห จะกลัวแล้วทำให้มันดีๆหน่อย
เก่งมาก ทำได้ดี
นี่พวกเจ้าสามคนเป็นใครกันฮะ เข้ามาในสถานที่นี้ได้ยังไง พวกไพร่สถุน
โอ้โห
โอ้โห
แม่นาง
ไพ่สถุน
ไม่มีมารยาท
เราทั้งสามคนนะเป็นคนป่า
รู้ได้ยังไง
เราเองให้นามว่าหนานลม
แล้วเองให้นามว่าหนานถูก นี่ให้นามว่าหนานป้อง ไม่ต้องพูดหรอกมึงอะ ได้รางวัลก็แอคไปดิ รู้หลัง
ไม่นานถูก
จะพูดกัน
ในลงน่ะเราเข้าไปชี้แจงนางหน่อย
อยากจะชี้แจงอะไรสักอย่างหนึ่งให้ท่านทั้งสองคนได้ทราบว่า
ทำไม
การจับดาบของแม่นางทั้งสองคนนี้ไม่เหมาะจะจับดาบหรอกเหมือนการจับตะหลิวทำกับข้าวมากกว่า จับตะหลิวทำกับข้าว
ตายแล้ว จัดการเลยไหม
โอ๊ยแต่มึงจับตะหลิวทำกับข้าว
นี่
นั่นอะไรอ่ะ
อะไร
นั่นอะไร
ถีบ
ถีบกู
เออ
ใช้อะไรถีบ
ใช้ตีน
เออทำมือกูเคืองละ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร
แม่มึงนั่งลง
ทำไม
ดูถูกนะ
แม่ มึงมึงว่าเจ้านายกูได้ไง
อะไรมึงอะไร
มึงว่าเจ้านายกูได้ไง
เอาทำไม
ถ้ามึงว่าเจ้านายมึงต้องเจออย่างนี้นี่ หัวป่ะ
นี่มันควงเก่ง
น้ำหน้า นี่พวกเจ้าสามคนยังไม่รู้สินะ ว่าพวกเจ้านะกำลังพูดกับใครอยู่
พูดกับใคร
ถ้าเธอคือใครกัน ผิวเนียน ขาว น่ารู้จักน่าเกรงขาม มีชื่ออะไรเหรอเจ้าแม่นาง
เนี่ยเราจะแนะนำให้รู้จัก ผู้หญิงยืนอยู่เป็นสง่างามมีชื่อองค์หญิงอุลสาเป็นธิดาของขุนสงครามเว้ย
อ๋อ
ฮะ
พี่นางคุณสงคราม
เนี่ยเหรอลูกของคุณ
นี่แหละ
โอ้โห
รู้ไว้ซะด้วย
นี่นะเหรอ ที่เป็นตัวรางวัล ที่จะมอบให้กับคุณแพงแห่งแคว้นพะเยา <laughs> กลัวมากเลยจ้ะ กลัวมากๆลักษณะท่าทาง น่าเกรงขาม เหมาะสม กับที่เป็นลูกของคุณสงคราม ใครๆเห็นใครๆรู้จักแล้ว ก็ต้องกลัว
พอแล้ว
กันไปตามๆกัน
นี่
พอใจหรือยัง
ปากของเจ้าน่ะบอกว่ากลัวเรา
ฮะ
แต่สายตาและท่าทางของเจ้ามันเหมือนล้อเลียน แล้วก็เยาะเย้ยและจะชัด
ไม่จะทำไม เล่นตัวซะด้วย
ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริงเราขอท้าสู้กับเจ้า
และถ้าเราชนะเจ้าล่ะ
อยากจะได้อะไร บอกมา
นี่งั้นขอ
โอ๊ยตายแล้วเองตายแล้วตายแล้วเอาหญิง
อะไร
จับแม่กับไปไหมคะ
อะไรลูก
มันคิดเรื่องไปคะมันทะลึ่งมันคิดอะไร
เฮ้ยอะไรมึง
อะไร
ทะลึ่งอะไรวะ
ก็อย่างเงี้ยทะลึ่งไหม
มึงไม่เข้าใจแล้วมึงไม่เข้าใจแล้ว
อะไร
มึงทำนะมึงรู้จังเลยว่าอย่างเงี้ยคืออะไรมึงรู้ไหม
กูไม่รู้แล้วมึงรู้ไหมล่ะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อย่างนี้ไม่รู้แต่ถ้าอย่างนี้รู้
อะไรวะ
โอ้มึงไม่รู้จักเหรอออกโฆษณาบ่อยไป กูรู้กูรู้ เออมึงไม่ต้องพูด ไอ้อย่างเงี้ย
อะไรลง
เอ็มร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่ลิโพ
ลิโพ
เออ
ลิโพอย่างนี้
ได้ แต่ถ้าข้าชนะเจ้า ข้าขอตัดหัวเจ้า
แต่ก่อนที่เราจะสู้กับเจ้าเราจะใช้ผ้าเพียงผืนเดียวสู้กับเจ้าเจ้ายอมใช่ไหม อย่าลืมที่เราตกลงสัญญากันเอาไว้นะแม่นาง
ไม่ลืม
เต็มที่เลยสุดฝีมือ
จะสู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อวดดีนะ สู้เจ้าค่ะ
ดูครับว่า
แอลผ้าให้สยมหน่อย
เดี๋ยวผ้ามาไป
ระหว่างเพลงดาบกับเพลงชาติใครจะเหนือกว่ากันครับ
ไปทำอะไรมั่งไป
คนบ้าอะไรก็ไม่รู้
ไม่ ทาง เย็น เย็น
ทำไมฮะ
ไม่ อยากข่มเหง ผู้หญิง ไม่อยากยุ่งกับคน
มันโยกสูง
หญิง มองแล้วเป็นสิ่ง ยุ่งยาก
โยกสูงอ่ะ
ถ้าหากจะคิด บังคับ เราขอรับคำท้า
ก็ดี
เรา จะใช้ พื้นผ้า
จะสู้ได้
เพราะเมตตา คนเลิง
ปากดีนะนะ
ให้ เธอเลือกอาวุธ
แน่นอนอยู่แล้ว
ใช้ ให้สุดฝีมือ ถ้าแพ้ เธอยอมนับถือ ยอมสิ้นชื่อเสียเชย
พยมสู้สู้
จริงหรือเปล่า
ถ้าแพ้เธอ
ต้องมาจับ
ยอมรับ
อยากจะแหยง
ยอมให้เธอจับเราฆ่า
สงสารผู้ชายใจกล้า
ฆ่าได้เลย
จะยืนน้ำตาไหล จึง เราอยากจะสอน คนยิง ที่เห็น ผู้หญิง เป็นแมวหากไม่สอน เสียมังแล้วเจ้าคงไม่แคล้วทำลาย วัน นี้จะสอนความรู้ ที่กับ
อะไร
เจ้าหนูระเริง
ขอบคุณนะคะองค์หญิง
อดดีนักใช่ไหมคอยดูนะเดี๋ยวฟันนี่คอขาดกระเด็นเลย
เอาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ยก เอา
ระวังตัวนะคะ
น่ากลัวน่ากลัว
ระหว่างมีดกับผ้าครับ
ปากดีนะ
เอาเร็ว
ลีลา ช้า อ้าวมันไม่โดนไม่โดนไม่โดน แหม หลอกเก่งนักใช่ไหม
ปาให้โดนก่อนเลย
โอ้โห เออนี่ครับ
โอ้โห
แบงค์
ขนาดผิวไม่ค่อยขาวนะหอมนิดหน่อยยังไม่ได้เลย ถ้าผิวขาวก็ใส่ไม่เดินอย่างนี้เลยมั้งเนี่ย
โอ้โห
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวปากหัวหน้าสิ
เออ
มาโถ
คนบ้าไงไม่รู้เอามุ้งลวดมาติดฟัน
สงสัยถ้าฟันไปโดนหน้าแล้วต้องรีบไปขัดฟันน่ะแต่ฟันดำ
ปากดีนะ
ฟันจะเป็นแมง เดี๋ยวค่อยสู้เดี๋ยวค่อยสู้มาสู้
ไปไหน ไปไหนไม่แน่นี่หว่า
เฮ้ย
เวลากันสักนิดครับกลับขอบคุณสำหรับเจ้าของรางวัล
เฮ้ย